กว่าเยอะ <chuckles> ค่ะ 20คุณโล้นเขาบอกว่าจะตอกฝาโลงพวกที่ด่าพระ เอ้ยมาตอกเลยค่ะ เอามาดีเบตกับแม่หมอก็ได้ นะคะพระทุศีลนั่นน่ะแม่หมอไม่ดีเบตเรื่อง ทำดีความดีความชั่วแต่ไม่ดีเบตเรื่องศีล127ข้อนะเพราะว่าไม่ได้ผ่านไม่ได้เรียน ไม่ได้จบไม่ได้ถือศีลค่ะ ไม่เคยไปถือศีล ค่ะไม่เคยไปบวชอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้น มาดีเบตเรื่องทำความดีสอนคนให้เป็นคนดีกันดีกว่านะคะถ้ามารับค่ะนะคะมาเลยมาตอบที่นี่ได้ค่ะนะคะพระทุศีลนั่นนะคะ24นี้อ๋อเหรอคะ เขาบอกจะตอกฝาโลงพวกที่ด่าพระ เฮ้ย จ้ะ จ้ะ ค่ะลองดูค่ะลองดูค่ะ ราตรีภูมิงามเขียวเสียงเพราะอุ้ยขอบคุณค่ะนะเสียงเพราะหน้าไป ผัดข้าวผัดไหมผัดข้าวผัดเราทำไปร้องในครัวเนาะ ขอบคุณคุณชูเกียรติขอบคุณค่ะนะคะนี่แหละเขาบอกว่า ถ้าเราเครียด เราก็ร้องเพลง เราจะได้หายเครียดแล้วเอาความเครียดไปสู่ผู้ฟัง ขอบคุณลูกประดูตากสินขอบคุณค่ะติดตามแม่หมอแล้ว FC ลุงพลค่ะขอบคุณค่ะ วันหลังจะได้ร้องอีกนะคะเอาความเครียดไปสู่ผู้ฟัง24พรุ่งนี้ใช่ไหม เรามาดูกันว่าใครจะตอกฝาใครนะคะ แต่ ขอก่อนปิดนะ ขอก่อนปิดว่า คิดถูกแล้วเหรอ โล้น คิดถูกแล้วเหรอที่พูดแบบนี้ กับคน กับฆราวาส มาพูดลักษณะนี้ คิดถูกแล้วเหรอ ยังสอนคนที่ทำดีอยู่ใช่ไหม คำนี้มันคือคำ อาฆาตมาตร้ายจิตใจต่ำตมสถุน นะคะ โล้น ไม่เป็นไรไม่กลัวบาปเพราะว่าคนเลว บาปหรือเปล่าไม่รู้นะแม่หมอก็มุสาคือกันเราจะว่าใครก็แล้วแต่นะคะ คำว่ามุสาเนี่ยไม่ว่าเราจะว่าจะละเมิดจะด่าจะยุแยงตะแคงรั่วอย่างไรกับคนดีหรือไม่ดี เราก็มุสาค่ะนะคะ เราก็ไม่มีสิทธิ์ว่าเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นแม่หมอยอมมุสาอยากว่าไอเนี่ยแหละนะคะเราไม่สิทธิ์ไปว่าเขาเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าว่าคนเลวเราไม่ผิดผิดเหมือนกันค่ะตามหลักผิดเหมือนกันค่ะ คุณจรูนไกลหลงค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยตกใจ เร็วมาก1 ชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้นเราลากันแต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้เราดูว่า ลงจากศาลแล้วเกิดอะไรขึ้นระหว่าง กลาง วันคงไม่ดูค่ะอย่างมากก็ดูเข้าไปทักทายพวกที่มาไลฟ์สดและให้กำลังใจคนที่อยู่หน้าศาลให้กำลังใจทีมงานทนายให้กำลังใจนะคะจำเลยทั้งสองท่านค่ะรักแม่หมอค่ะพอแม่หมอมาก็ได้คุยกันขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกคนแล้วก็รักทุกคน อ๋อไม่บาปแพรรี่บอกไว้ เหรอคะนะคะอ่ะแพรรี่เขาไปทางของเขาแล้วเนาะ ไปตามทางของเขาแม่หมอก็ ใช้คำว่าอะไรนะ ปล่อยเข้าไป นะคะ ปล่อยเข้าไป เป็นเรื่องของแพรรี่แล้วค่ะนะคะเลิกยุ่งกับเขาแล้วค่ะ สมัยก่อนก็จัดเขาเยอะเหมือนกัน สมัยที่เข้าไปนั่งที่ถนนอักษะกับเสื้อแดง นั่นคือไม่ใช่กิจของสงฆ์ นะคะเข้าไปในนามวัดไซทองตอนนั้นแม่หมอก็ไม่โอเคกับแพรรี่เหมือนกัน นะคะแม่หมออยากให้สงฆ์ให้ทำกิจของสงฆ์ ตามพุทธพจน์ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ยากทำแค่นั้นเอง อยู่นิ่งๆนะคะอยู่นิ่งๆไม่ต้องไปสนโซเชียลไม่ต้องไปสนการเมืองนะคะไม่ต้องไปเดินขบวน ไปถือป้ายด้วย แถมตอนนั้น แขวน ป้ายผู้หญิงนายกด้วยโอ้ยดูไม่ได้ หมดศรัทธานะคะนะว่าแล้วเราไม่เกี่ยวกับการเมืองแค่เล่าให้ฟังว่าไม่ชอบแพรรี่เพราะเหตุนี้ตั้งนานแล้วเพราะว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสมกับที่เป็นเจ้าอาวาส วัด นะคะแค่นั้นเองแค่นั้นเองค่ะไม่เหมาะสมนะคะลากันแต่เพียงเท่านี้อยากจะทำไฮไลท์สักหน่อยจะได้พอจะมีคลิปค่ะ นะคะ พอจะ